เอาละ สวัสดีทุกคนด้วยนะผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Peaky Blinders Mastermind ใน อี พี ที่สามนะผม อยู่กับผมบอสนะผม ก็เช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันใน จาก chapter สองกันเลยครับผม โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำเพรื่อ Let's go ไปเลยครับ อ่า ก็ มากันแล้วนะครับผม ตอนนี้ภารกิจหลักของเราก็ให้ค้นหานะครับว่าพวกคนจีนเนี่ยกำลังวางแผนอะไรอะไรอยู่นะครับ เรามีเวลาสองนาทีนะครับ เพื่อที่ ต้องไปประตูที่ล็อกอยู่นะครับ โอเคไป เราไปกันเลยครับ โอเค ระบบการเล่นยังเหมือนเดิม โอเค สองนาทีไปประตูก่อน เราต้องการกุญแจนะครับ เพื่อที่จะเปิดประตูนี้ เออโอเคแป๊บนึง stop ก่อนนะ เราดูก่อน เราให้ เอ้ย มีกุญแจอยู่ตรงนั้นนะฮะ แต่ว่าแต่เราจะไปเก็บยังไง โอเค โหแล้วนานไหมเนี่ย มีฝิ่นอยู่กับเรา เราน่าจะอะไรได้ไม่มากนอกจาก ให้คนคนเราช่วยนะครับ ไปแป๊บนึงนะ ก็คือเราบังคับเป็นไอ้พวก Peaky Blinders แล้วก็ ให้มาดึงอันนี้เพื่อที่ปิดทางประตูอยู่ แล้วเอากุญแจให้เรา โอเคไป ยี่สิบวิครับ รีบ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  ไป โอเคครับ ผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้ได้ป่ะ ใช้ได้อยู่ โอเค เอาคีย์มาให้ โอเค เปิดประตู ไปได้แล้วครับ ตอนนี้เราต้องทำก็คือไปหยิบ เราต้องไป เราต้องมาประตูนี้ ตามจริงฝิ่นมันก็ไปได้นะ เออ ให้ฝิ่นไปรอเลยดีกว่านะ งั้นผมมาตรงนี้ก่อน ฝิ่นมา อ่า เขาบอกว่าฝิ่นสามารถมุดท่อรูเล็กได้นะครับ ก็น่ารู้กันแล้วล่ะ มากุญแจก่อน กลับ โอเค ถ้ากิฟให้ทอมมี่แล้วเนี่ย ฝิ่นยังทำอะไรได้ต่อป่ะ ผม ผม ผมอยากรู้ตอนนี้แป๊บนึงนะ โห ฝิ่นต้องเปิดประตูนานเลยกว่าที่จะมา ได้อยู่ได้อยู่ ให้ฝิ่นกิฟของให้ก่อน โห เสียเวลาตรงนี้เลย ทำไมทำไมทำไม เอาแค่รอบเดียวพอ แล้วให้ปิดประตูไว้ให้ค้างไว้ เอาซัก ผมว่าต้องมันต้องนานอยู่นะ โหชักช้าไม่น่าทันนะเนี่ย ไป ฟินเปิดประตูให้ใหม่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอ โอเค ย้อนกลับไปใหม่ฮะ อันนี้เราต้องให้เราเปิดให้เราสิบวิ ก็คือ เอาประมาณสิบสอง สิบสองก็จบ หยุดเวลากลับ เฮ้ยแป๊บนึงผมต้องบังคับทอมมี่ มาค่อนข้างแบบว่าบังคับเยอะนะครับ ถ้าคนดูไม่ชอบแนวนี้อาจจะงงนะครับ แต่ถ้าใครสาวก Peaky Blinders แล้วก็อย่าพลาด โอเค ตอนนี้เรามีกุญแจแล้ว เปิดประตู อย่าให้ไอ้นี่เห็นก็พอครับ เปิดประตู อ้าวเวน เวนแล้วไง เอาใหม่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  โอเคเราต้องบังคับฟิน โอเคผมเข้าใจละ ตรงนี้ก็ก็ค่อนข้างซับซ้อนนะครับแต่ว่า ถ้าเราเข้าใจแล้ว reverse reverse เวลาเอาน่าจะได้ครับ โอเคเรากลับมาที่ทอมมี่ เปิดประตูให้น้อง สักแป๊บหนึ่ง ย้อนเวลากลับโอ้ย โอเค ต่อไปเราต้องเราต้องให้ฟินเนี่ยแอบดูเวิร์กช็อปนะครับ มา ก็ ฟินปีนขึ้นไป โอเคฟินปีนขึ้นมาเอ้ยคนงานหลับพอดีด้วย ค่อนข้างแข่งกับเวลานะอันนี้ ต้องระวัง เดี๋ยวเล่นแอบแอบนี้ก่อน วันนี้มีเวลาอยู่ไม่เป็นไรเราเดินตามหลังเอาเราเราเดินตามหลังเอา คนงานคนนี้มันบื้อ โอเคไปได้ฮะ เออนี่ไง Hello ฟิน พี่ชายของนายอยู่ไหนล่ะ เอาสิ่งนี้ไปให้เขาใครก็ได้เอาเอ้ยเอาสิ่งนี้ไปให้เขาที ประมาณนี้หรือเปล่า เปิดประตูค้างให้ทอมมี่กันฮะ ประมาณนี้พอละ มา โอเคครับเราได้กุญแจมาละ เราต้องไปเราต้องเข้าไปในโกดังของพี่ชายนะครับ เราใช้ไม่ได้เหรอ เปิดประตูให้ฟิดไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้น่าจะดีกว่า โอเคแล้วก็ย้อนเวลากลับ เฮ้ยมา ขึ้นเลยขึ้นเลย มาฟิน โอเคเข้าไป ตอนนี้เราต้องเล่นเป็นฟินก่อนนะครับ มียามเฝ้าเฮ้ยแต่ว่ามีมีของอ่ะ มันมีของให้เราเก็บอะครับ ผมอยากเก็บของอะต้องเก็บยังไงอะ นี่ไงนี่ไงไปไปไปเออ อ๋อมันจะมองทางนี้ด้วย เราต้องไปไหนเนี่ยตรงนี้ เราต้องหาจังหวะขึ้นไปตรงนี้ โอเค ผมว่าได้ ไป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  let's go ขึ้นชั้นข้างบนนะ ไม่มี ไม่มี จื้อหลงตรวจตาดูด้วยป่ะ อุ้ยเวละ อุ้ยโอเค รอดมาได้ไงครับเนี่ย เราต้องรีบทำกับเวลาครับตอนนี้ เพราะว่า เราต้องไปหาทอมมี่ โอ้โห สวยแล้วไง ผมต้องไปห้องไหนวะเนี่ย ต้องไปห้องล่าง แต่มันมีคนดูอยู่ เอ่อ แป๊บนึงนะ ทางนี้ก็ไปยากอะแทบมีโอกาสไปนไปไม่ได้เลย เอาทางนี้ก็ไปได้นี่หว่า ลงก่อน โอเค แล้วไปไหนต่อ ไปประตูไปโผล่ไปประตูนี้ แล้วจะไปโผล่อีกประตูหนึ่ง อ๋อไม่ใช่ เอาผมงงหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวอะไรเป็นอะไร เราต้องมาเปิดเปิดประตูให้ทอมมี่นะ อ่ะ เปิดประตูทอมมี่ก่อนแล้วกัน มีเวลาเดินสักประมาณนี้ โอเค ย้อนเวลากลับ มา ทอมมี่ นี่ไง เราใช้ได้ครับ โอเค ดึงมา เออ ให้มันได้อย่างนี้ครับ โอเค แต่ก่อนที่เราจะไป ฝิ่นต้องไปเก็บ นี่ก่อน part ที่แล้วเราพลาดไป ผมจำไม่ได้พลาดเท่าไหร่นะ ได้มาสองชิ้นแล้วฮะตอนนี้ ป่ะ เข้าไปต่อเลย เดี๋ยวไม่ใช่แค่ฟิน ทอมมี่เข้ามาด้วย โอเค นี่ไง นี่เป็นไง สามส่วนสี่ โอ้โห โอเคครับ ไม่น่าจะมีอะไรต่อ ผมว่าเหมือนผมว่ามันต้องมีนะ มีชัวร์เลย ผมจำได้ว่ามันมีทางขึ้นด้วย นี่ไง มองมันต้องมีให้เอาเราเอาเราเรากุญแจด้วยเนี่ย ก็ เราจะไปย้อนไปทอมมี่ฮะ ให้ทอมมี่ขึ้นตามมา โอเค เอากุญแจมาให้หน่อย ได้เรื่อง ได้เรื่อง โอเค เอากุญแจมาให้เราแล้ว ไป ไขครับ นี่ไง เราต้องให้ฝิ่นมาด้วย อย่าลืม อย่าลืม นี่ฮะจังหวะนี้ เอาแล้ว แก๊งคนจีนนะชุมนุมอะไรกันครับ เราจะมาเราจะมาฟังกัน โอเค เราต้องไปบอกพวกแก๊งของเรานะ Peaky Blinders เกี่ยวกับการโจมตีของพวกคนจีนนะครับ ถ้าผมแปลถูกนะ น่าจะประมาณนี้นะ ไป โอ้แป๊บนึง ฝิ่นเราก็ใช้ได้เหมือนเดิมนี่ เราต้องใช้ฝิ่นด้วยครับ ต้องใช้น้องให้เป็นประโยชน์ โอเค อย่างแรกเลย ทอมมี่ เฮ้ย เดี๋ยว ให้คนงานที่เราจะให้ไปให้ไปทำอะไร เดี๋ยวมันต้องบังด้วยปะ ต้องหาของมาบัง เออ หยิบของมาบัง โอเค โอเค ผมเข้าใจละ ต้องไปดึงของมา บังให้เรานะครับ โอเค อันนี้ยังใช้งานได้อยู่นะ เฮ้ย เอาใหม่ใหม่ใหม่ เฮ้ย ไม่ได้ โห เวรแล้วไง เอาใหม่ใหม่ ไม่ใช่ ปิดไม่มิดอีกประตู สวยจริงๆ ไม่ไม่ไม่เอาก่อนหน้านั้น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  โอเค นี่ไง ฝิ่นรอดแล้ว ฝิ่นเดิน โอเค เอากุญแจมาให้พี่ชายโทมัส เดี๋ยวเพิ่ง โทมัสได้ไปไหน อันนี้ บังคับค่อนข้างมึนงงนะครับ ถ้าใครงงก็ พยายามจับใจความดูนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวยเน่เอาใหม่ใหม่ใหม่ ฟินอย่าเพิ่งแลกของ เอากุญแจมา เออ เปิดประตูค้างไว้ โอเคแล้วก็ย้อนเวลา <laughs> โคตรงง ไป ลงไปข้างล่างฟินมาด้วย ลงก่อนเลย โทมัสก็ลงมาด้วยสิเออ ต่อไปต้องให้อ่ะโอเคครับ คงต้องให้ฟินเปิดเก้าอี้ให้เรากัน เฮ้ยเปิดประตูไม่เก้าอี้เปิดเก้าอี้บ้านล่ะ ย้อนเวลา งงตึบเลย เดี๋ยวฟินเปิดใหม่ อ้าวฟินไม่เปิดเหรอ อะไรของอะไรของเขานะ โอเคครับ อุ้ยโอ้โหหามาเจอพอดี โอ๊ยไม่เอา ใจเย็นอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น โอเคโอเคโอเค เปิดประตูให้ฟินฮะ โอเค ยังเวลากลับไปเป็นฟินฟินมา ถูกต้องน้องชายเข้าไปก่อนเลย แล้วเราก็เปลี่ยนไปท็อปอุ้ยทำไม เดี๋ยวเพิ่งเดินไปโอเครอกัน โอ้โห เกือบไปแล้วครับ โอ้แต่ด่านนี้ผมเก็บ นาฬิกาได้แค่สามส่วนสี่เองอ่ะ ขาดอีกอันเดียวครับผมไม่รู้ว่าตรงไหนนะนาฬิกาโอ้โห ไม่ครบสักทีสัก part เลย ยังไม่ครบสัก part เลยมั้งครับเนี่ย เอาเป็นว่า <laughs> เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ เก็บไอ้นาฬิกาน่ะสี่เรือนเนี่ยได้สัก อี พี ไหนแล้วกัน อี พี นี้ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรนะ ซับซ้อนนะครับเพราะว่ามันต้องมีเปิดประตูหลายขั้นแล้วก็ จบได้ภายในหกนาทีสี่สิบแปดวินาทีนะครับ ก็ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของ Peaky Blinders แล้วก็คลิปอื่นๆในช่อง NoTorMaza นะครับ วันนี้ผมบอสนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันใน part หน้านะครับผม